แว่นออปตาสแว่นกองแสงสีฟ้าช่วยปกป้องสายตาจากการใช้มือถือคอมพิวเตอร์หรือทีวีตัวแว่นมีความเบาทน,ทนทานไม่งอไม่หักใส่สบายใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจออปตาสเลยนะครับถ้าใช้โค้ดสาฟเฟลว่าเราจะได้รับส่วนลด100บาทด้วย พวกเราเกือบหลามฉลาดหือ oh ลิงมะเนี่ยฉลามดูนี่สินี่คือหนูทดลองของฉันเว้ยวันนี้ฉันจะมาทดลองมนุษย์คนนี้ให้เป็นสัตว์ไายพันธุ์สุดหลอเที่ แต่แป๊บหนึ่งนะคือตัวนี้มันดูโป๊ะๆนะยูทูบจะมองเป็นว่าแก้ผ้าเลยป่ะเนี่ยเะฉันว่าน่าจะมองนะเจ้าโกหเยอย่ามองไปนั่นเลยนะครับผมมันไม่ได้แก้ผ้านะตัวนี้จะมีเป็นยารยยีราฟทุกคนครับมีแมงมุมน้องกระต่ายเยี่ยวฉลามก็มีว่าเฮ้ยเยอะเฮ้ย <laughs> แถมมีน้องกบด้วยเฮ้ย <laughs> <h ye> เอาเป็นว่าเราจะลองมาทดลองใช้คนนี้กันเลยนะที่เป็นหนูทดลองของเราทุกคนครับมากดเลยดีกว่านะอันนี้คือให้กดยีราฟใช่ไหม โอเคแล้วก็ทำไงต่อเขาให้เราเลื่อนอ๋อเลื่อนไปตรงไหนก็ได้โอเคเจ้าชีตรงไหนดิฉรามตรงกระหม่อมเลยเจ้ากบกระหม่อมตรงนี้เลยใช่ไหมโอ้โหดูดีเอ้ยเสียว่ะเข็มมาเริ่มเลยโอเคโอ้โหโอ้เฮ้ยอ้าวตอนนี้หัวกายเป็นยีราฟไปยทุกคนครับเอ้ยอยากกัชุดมาร์ครอดมาร์คอดเลย แล้วรู้สึกว่าตรงนี้จะมีเป็นสเตตัสด้วยนะเป็นรูปกำปั้นนี่ไม่รู้ว่าคืออะไรเป็นกำลังหรือเปล่าแล้วยาต่อไปคือยานี้ทุกคนครับเป็นยาแมงมุมนะผมจะลองฉีดที่เอ่อตรงนี้เลยละกันนะจุดอ่อนของฉันอยู่ตรงที่หัวใจฉีดไปเลยดูสิกลายเป็นแขนแมงมุมทุกคนครับมีหกแขนนะเอ้ยดูน่ากลัวว้โอเคทุกคนครับแล้วจะมีให้เรากดตรงนี้นะกดเลยเป็นการทาอะไรครับเนี่ยเฮ้ยไม่เหมือนเอามาวิ่งอะไรแหละใช่ไหม โอเคเอ้ยบังครับได้เราก็วิ่งกับคนอื่นทุกคนครับแล้วดูคนอื่นสิก็เป็นสัตว์กายพันธุ์เหมือนกันนะเอ้ยเป็นมนุษย์กายพันธุ์ปีนเร็วมากเจ้าโกบใช่ดูดิเราโคดทอฟฟอร์มมาต่อยต่อยต่อยวิ่งไปเอ้ยมีทางแยกทางนี้ทางนี้แล้วก็เดินมานี่มาต่อยทุกคนครับโอ้โหดูดิแซงโด่งเฮ้ยคือคนอื่นตามไม่ทันเลยว่าการกายพันธุ์มนุษย์เราสุดยอดเลยแฉล้มใช่โลกต้องจารึกชื่อเราเอาไว้ เรียบร้อยเราได้ตัวใหม่มาแล้วทุกคนครับต้องดูโฆษณาใช่ไหมเนี่ยไม่มีทางเลือกอื่นจะกรดูโฆษณาก็ดูไหมเกิดมาทุกคนครับเล่นกันยาวๆไปนะฮะเราจะลองผสมยายจระเข้ดูใส่ไปเลยจราเข้ผมจะฉีดตรงนี้เลยในกลางกระหม่อมตรงนี้ฉีดไม่ได้อ่ะโอเคโอ,คโอค้โหทะลุแน่เลย ก็้ืีกลายเป็นว่ามีหางจระเข้มาแล้วก็มีตัวนี้เพิ่มมาทุกคนครับเป็นรูปน้ำเลยปบันนี้น่าจะว่ายน้ำเก่งหรือเปล่าฉันว่า,าจะว่ายน้ำเก่งนะเจ้ากบแล้วก็แมงมุมไปฉีดแมงมุมต่อเลยคือเราจะเป็นจะต้องให้ตัวเนี้แบบว่ามีหลายความสามารถใช่ชไหมอย่างเช่นว่ายน้ำเก่งปีนเก่งต่อยเก่งอะประมาณนี้ฉ <Wow. S 1> ีดไปที่แขนทุกคนครับโอ้โหเสียวแทนว่ะ ผมไม่คนกลัวเข็มนะนี่เห็นไหมมันก็จะได้ตรงนี้มาด้วยเป็นการปลีนเก่งแน่นอนนะสไปเดอร์แมนนี่ต่อไปฉันขอฉีดขานะเจะกบโอเคได้เลยยายีราฟนะให้คุณสมบัติมันครบทุกคนครับตอนนี้มี2คุณสมบัติแล้วฉีดตรงขาไปเลยตรงนี้ใช่ไหมใช่เฮ้ยเสียวฉีดไปโอ้โหทุกคนครับตอนนี้คือได้กลายเป็นตัวอะไรวะนี่ยยีราฟฉีดเปื่อยเจกบ มาลองวิ่งดูทุกคนครับโอ้โหดูดีมีแรกกับช้างวิ่งแข่งกับเราเฮ้ยเราต้องเร็วแน่นอนนี่วิ่งมาเลยมีว่ายน้ําทุกคนครับว่ายน้ำเฮ้ยช้างนี่ว่ายน้ําช้าแน่นอนโอ้ดูดีโคตรเร็วอ่ะว่ายหกแขนเลยเจ้ากบเออนี่ปีนเลยตึ๊บตึ๊บตึโอ้โหวิ่งไปเลยเพื่อนมนุษย์กายพันธุ์เราจะต้องเป็นเอ้ยลบๆๆๆบโอเคเกือบว่ายน้ําดีกว่าใช่ตัวเาไน้ําเร็วอะบุ๋งบุงอะบุ๋งบุงมนุษย์กายพันเราจะต้องเป็นมนุษย์ที่โหดที่สุดในโลกนี้นะแล้วก็จะเอาไปร่วมทีมอเวนเจอร์นะ าายืนยันไเราไล่ใช่ไหมเจ้าโก้เฮ้ยแระสัตว์ต่อไปที่เราจะได้ทุกคนครับก็จะเป็นตัวนี้นะ <laughs> เป็นแรดยังไงก็ต้องดูว่ะเออถ้าไม่ดูก็ไม่ได้นะเอ,อ,เอาเลยเจ้าโกคือทํามาเป็นให้เราเลือกไงว่าจะดูหรือไม่ดู <laughs> ทครที่สุดก็ต้องดูว่ะถ้าเราอยากจะเอาว่ะอยากรู้จริงทุกคนครับว่ายาเล่นนี่คือให้คุณสมบัติอะไรนะฮะลองกดดูซิลองฉีดไปที่ตรงไหนดีฉีดตูดไหม <laughs> <laughs> โอเคเอยฉีดตรงไหนวะเน่เฮ้ย <laughs> <laughs> รู้สึกว่าแลจะได้เป็นกําลังมานะทุกคนครับแล้วก็ต้องการแบบว่าปีนเร็วด้วยเอาเป็นปีนเร็วก็จะเป็นน้องแมงมุมนะฮะโอเคฉีดตรงเอวเลยทุกคนครับอู้เสียวแทนวะ <c oughs> กลายเป็นแขนแมงมุมแล้วก็ต้องมีว่ายน้ำเก่งด้วยก็จะเป็นน้องจระเข้นะฉีดอู้เสียวฉลามลองตั้งชื่อตัวนี้ซินาอยากให้มันชื่อว่าตัวอะไร <c oughs> จะระเล้อจะกบจระเรดจระเรดไปเลยทุกคนครับเริ่มแข่งได้เลยนะฮะเฮ้ย ไอ้นี่ฉลามมะเนี่ยดูสิฉันว่าใช่จะโกบวิ่งไปโอ้ดูสิฉลามโคตรอ่อนนะปีนจิบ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 เล้วฉันว่าฉลามต้องว่ายน้ำเร็วอย่างแน่นอนจริงนะต่อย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 นะาจะโกบโอเคมาตะปูทางนี้จิบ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 ไปเข้าเส้นช่วยเข้าเลยที่หนึ่งอีกแล้วโอ้ชิวอะโฮ้ยสบายเหลือเกินเฮ้ยรอบนี้ได้เป็นน้องเหี่ยวมะเอ้ย อินซีใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันใช่โขตัวแล้วมันเนีอินซีหรือเหยี่ยววะนกแล้วกันนกพิราบ <laughs> โอเคทุกคนรับไปเลยดูโฆษณาเฮ้ยดูจนเบื่อให้รู้สึกว่าจะมีคุณสมบัติเพิ่มขึ้นมานะคือเป็นแบบว่ามีปีกแน่โอเคต้องใช้ยางนกนี่แน่นอนกดเลยทุกคนครับมาฉีดเลยฉีดที่หัวไปเลยแล้วกันนะโอเคเออเฮ้ยกลายเป็นแบบว่าโหเหมือนเทพบุตรอะเออหล่อเลยเฮ้ยจโกบจะว่าตานี้นายเอาแค่สองอย่างได้ไหมฮะนายจะเอาอะไรองะอีกอย่างหนึ่งหางจระเข้ไปเลยจโกบเฮ้ยเออวันนอถ้าใส่เยอะไปมันจะดูประหลาดเกินใช่ไหมแต่จระเข้ว่ายน้ำเก่งนะถ้าเราไปเจอด่านปีนคือก็สวยอะเออ แล้วก็บินหนีเลยไงเ้าทีตรงนี้นะฮะหน้าอกเฮ้ยซุปเปอร์โซเยอร์เฮ้ยโคตรเช่โอเคเริ่มเลยทุกคนครับดฮเสองข้างนี่คือเป็นยีราฟเลยนะฮะวิ่งดูสิเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อบินโอเคสองคนมันคือไม่มีปีกเราบินได้บินแล้วว่ายน้ำโอ้โอ้มนุษย์กายพันธ์ของเราเก่งที่สุดแล้วอย่าปีนอย่าปีนเอต้องปีน่ะต้องปีนคนเดียวมาดูโคตรช้ โอ้ซอลลี่ไลฟ์นี่เราต้องมีตรงนี้นะต้องมีตรงนี้ฟิว <Yeah. S 1> โอหล่อเท่ว่ะอ้ยผ่านนี่แล้วสัตว์ต่อไปคือตัวอะไรนี่โอ้คิงคองว่ะทุกคนชั้นนึว่าคิงคองนี่จะต้องแบบว่ามีพละกําลังแน่นอนถ้าเราฉีดไปใช่ไหมใช่มาฉีดเลยทุกคนครับคิงคองฉีดไปที่แขนและกันนะจะได้แข็งแรงไง <c oughs> ดูซิเป็นไงีน <c oughs> เฮ้โยโอ้โหดูมือคิงเขาทุกคนครับโอ้โหดูดีโคตรเท่แล้วถ้านายฉีดแมงมุมเข้าไปด้วยล่ะเฮ้ยเออว่ะเอ,อ้ยแต่แป๊บหนึ่งนะคือคุณสมบัติไม่ขึ้นว่วะดูสิอย่าบอกนะว่ามันเปลี่ยนแค่มือเฉยไม่มีคุณสมบัติเลยอ่ะลองแมงม,มุมทุกคนครับโอเคเราจะฉีดแมงม,มุมไปไม่มีฉีดจำกัดแลยปะนี่โอเคลองฉีดไปกันดูสิเป็นไง แขนหายไปเลยทุกคนครับคิงของผมไม่น่าจะรีเซ็ตไม่ได้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะมาทําการฉีดนี่จระเข้ไว้น้ําเร็วฉีดไปเลยโอเคแล้วก็ต้องมาฉีดกําลังก็คือเป็นน้องแรดจะโกบฉีดอินซีเ้ยโอเคอินซีพอมีปีกตรงนี้ฉีดไปแขนหายแน่นอนใช่ไหมอ้ยโอ้ยโคชิมาทุกคนครับนี่ไงมีคนแขนกอริลล่าตรงนี้มองไกลๆก็เหมือนคนแขนไม่เอ้ยไว้น้ำไว้น้ำ โอเคโอมีขาชีตาด้วยจ้ะก๊บใช่ขาชีตาน่าจะวิ่งเร็วนะฉันว่าแต่เรายังไม่มีนะโอ้ยโอ้โหไม่ทันบินว่ะโอ้ยนี่ต่อยต่อยเออว่ายน้ำทุกคนห้ามโดนตรงนี้นะน่าจะเป็นระเบิดโอเคทางนี้ไปไหมไหนจะโกมเดิมเดิเดิมเดมเติมเิมน่โอเคโอ้ชิวเฉียดมา ไอ้ลอานีได้เต่าวาะทุกคนทำมาทำาอะไวว่าเนี่ยเต่าเนี่ยก็เดินช้าไงเจกบเฮ้ยไหนลองดูซิว่าเต่ามันคืออะไรว่ายน้ำเก่งหรือเปล่าลองดูจะลองฉีดดูนะฮะไปฉีดที่หน้าโอเค <c oughs> อยากจะเข้าดูจมูกเอ้ยเฮ้ยมีเป็นว่ายน้ําเก่งว่ะเป็นกระดองเต่าทุกคนครับ <c oughs> สมวมเกาะเจกบใช่แล้วเรานีลองใส่แขนคิงคองซีเอ้ยไม่เอาโอ้เอามาแล้วโอเคใส่แขนคิงคองมาให้มันดูเช่กว่านี้ว้า ต้องใส่ปีกด้วยเพื่อความแบบว่าบินได้ไอกระดองน่าจะหายนะเจะ้า g l เฮ้ยไม่ฉีดได้ไหมเอาชีไ้ไปที่อื่นงั้นเอาประมาณนี้ไม่มีแค่ปีนกับว่ายน้ำลองดูไหมลองดูก็ได้มากดเริ่มเลยว้าินแล้วแหละคือเราเท่มากอะ่ะเหมือนใส่ชุดก่อนนะ<ช>ต้องต่อยกำแพงตรงนี้<ย>ตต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 อตตตมตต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 ตมตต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 เตตตตตอตตอมารู้สึกว่าปีตเร็วอยู่นะเนี่ยเพราะเราไปคิงตองแล้วป่ะไม่มีปีกทุกคนวิ่งตรงนี้ โอเคข้างหน้านายแมมมุมอย่างเดียววิ่งไวมากเจ๊กบนี่เออเออไม้น้ำไม้น้ำได้เปรียบว่ะโอเคดีที่หนึ่งโอ้โหเรียบร้อยเอ้ยได้บรรพบุรุษผมมาแล้วคนหล่อเลยวะหน้าฉลามหน้าหล่อไหมเชื่อว่าฉีดไปหน้าเกียดแน่เจ๊กเม้อยนายนี่ก็ว่าผาพันชักตลอดนะอะไรทุกคนมาลองยากบนะฮะโอ้ฉีดมาจะหล่อมันเด็ดปะเนี่ยเออจะอวดมาดูซิทุกคนว่าเป็นไงนะฉีดเลย ไม่ได้เป็นปีนเก่งว่ะเฮ้ยคือได้เป็นแขนกบมาทุกคนครับโอ้โหโคตรหล่อไงอะ่ะทุกคนแล้วก็ใส่ยาเหี่ยวนะฮะฉีดไปจะได้บินได้แล้วก็ต้องใส่ว่ายน้ําด้วยโอเคจะได้มีหางสุดเท่โอ้ฉีดตูดเลยโอเคทุกคนครับนี่โคตรเท่เลยสุดยอดไปมีว่ายน้ําเก่งกับปีนเก่งโอเคนี่ก็ชนะแล้วมานี่ว่ายน้ำเลยขาว่ายสิจะกบเออโอ้โหมีขี้ด้วยเฮ้ยเอามาวิ่งมาทางนี้ หลบสิ่งกิดขวางนิดนึงแล้วก็บินด้วยบินโอ้โหแล้วก็รอปีนนะทุกคนด้แน่าตรงนี้มีให้ปีนก็ปีนไปเลยดูสิเลวโอ้โหดูมือโคตรเทอยงกับสไปดอแมน นี่เรียบร้อยทุกคนได้แล้ว oh <yeah. S 1> ข้งนี้ได้เป็นเสือมานะ้ทุกคนครับน่าจะเป็นเสือชีต้านะไหนดูสิตอนนี้เหลือใสกี่ตัวที่เรายังไม่ได้ mm hmm. ก็จะเหลือตรงนี้ทุกคนครับ3อันนี้นะอะไรเอ,อ่ยนี่คือไม่รู้ตัวอะไรทุกคนครับฉลามกว่าจะได้สงสัยแล้วมากเลยเนี่เอ,อ้ยไม่ค่อยมีประโยชน์หรือเปล่าเลยได้ที่หลงนะังไหมแล้วดูสิฉลามรอบนี้คือมีแบบว่าลูกวิ่งเร็วเลยไหมน่าจะเป็นยาเสือนี่หนะ้าเคีเลยดีกว่าไหมยาเสือชีตา้าทุกคนครับฉีไปที่หน้าเลยมาโอ้เราจะเอาแบบว่าปีนเร็วด้วย นี่ใช้แขนนี่เลยแขนเกบฉีดไปตรงนี้แล้วก็ต้องมีเป็นไม้น้ําเร็วเป็นเต่าดีกว่านะเออเต่าเท่ดีใช่น่าจะเท่มากเลยนะเจกบใช่นี่เต่าทุกคนครับโอ้โหดูดิเอาหัวยีราฟเลยเจกบเออใช่หัวยีราฟเลยนี่หัวยีราฟทุกคนครับนี่คือการผสมผสานโอเคฉีดไปดูซิหล่อเท่ไหมโอ้โหดูดิเฮ้ยเหมือนกับหลุดออกมาจากแอรเรียห้าสบเอ้ยเเอาล่ะทุกคนครับเริ่มเลยดีกว่านะ โอเคต่อยช้าแน่เจ้ากูเร็วเร็วต่อยเร็วยีราฟแม่พารากํำลังสูงโอ้ยอีปีนก็เร็วอุ้ยครบดานมากใช่แต่ไม่มีบินนะก็ไอ้ลืมไม่น้ำมาโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อยได้ต่อยได้ต่อยเร็วเยอะคือแซงไกลมากเลยทุกคนรอบนี้นี่ครับใช่แบบแซงขาดลอยเลยเจ้ากบดูสิไม่มีใครตามทันโอ้โหเฮ้ยตอนนี้คือได้ฉลามมาแล้วดูสิหน้าตาโคตรแบบมาโหอุบาทมากเลย ไหนดูซิยาฉลามมาทําอะไรทุกคนครับลองดูน่าจะเป็นว่ายน้ําเร็วนะถ้าดาวแมใช่ฉีดไปเลยทุกคนครับฉีดไปเฮ<ะ>้ยไม่เทโดยเจ๊กบคือมีแค่เงๆตรงนี้นะ <c oughs> เราจะต้องเอาเสือมานะ,ะให้วิ่งเร็วฉีดหลังหัวตรงนี้กระบาลแล้วก็เราจะต้องเอาปีนด้วยซึ่งเป็นกบนะครับผมในการปีนเร็วนะโอเคอพละกําลังเราจะใช้เป็นกอริลลานะฮะไ,<ม>ได้ไหมแข็น,นะเจ๊บ เออาอ๋อกอริลลาปีนไม่ใช่เหรอเอาเปลี่ยนใหม่ได้ไหมเนี่ยเอาเอาคืนเอาคืนแต่มันไม่คืนาได้กูต้องฉีดแล้วล่ะเจ้าโกแล้วก็ต้องเอาปีกนอกมาด้วยเพิ่มความคีบฉลามของฉันอย่างงี้คีบฉลามก็หายดีโอเคไม่เป็นไรอนอโอเคนีพอโอเคปีนเร็วโอ้โหเดี๋ยวมีน้ำาอะไรจะว่ายน้ำโชว์เลยไอ้ย,ยะนี่แต่ไม่น่ามีนะเพราะว่ามันไม่มีให้เราแบบคุณสมบัติมันไม่โชว์อะโอ้ต่อยแบบโคตรนานเฮ้ยนานจริงหลบพยายามหลบกำแพงดีกว่า เออแล้วก็ปีนเอาอย่างเดียวจับจบจๆบๆๆๆจๆบจบแล้วดูคีมฉลามนี่ไม่เท่เลยโหไม่เหมาะกับเป็นอเวนเจอร์ไปโอเคเรียบร้อยโอเคีมฉลามไม่เท่เลยโอเครอบนี้เราได้น้องกระต่ายไหมแล้วก็เหลืออันสุดท้ายที่เรายังไม่ได้นะคืออันนี้ไม่รู้คืออะไรเอาเป็นว่าเราจะลองใช้กระต่ายดูโอเคโอ้ยรอบนี้คือคุณสมบัิโคตรเยอะมาดูซิว่าน้องกระต่ายจะช่วยอะไรเรานะฮะแอบชีไป Oh yeah. ได้เป็นวิ่งเร็วมาแล้วนี่คือขากระต่ายใช่ไหมเนี่ย <Wow. S 1> โอ้ยทำไมมาดูน่ากลัวจังเลยวะกระต่ายปีศาจหรือเปล่าเนี่ย <c oughs> แล้วเราก็จะต้องเอาไว้น้ำมานะทุกคนอาฉลามก็ได้โอเค <c oughs> ฉีดไปถึงแม้ว่าเต่าจะเท่กว่าเอาฉลามก็ได้เออและต่อไปคือจะต้องปีนก็คือเป็นกบเนาะเอ้ย <c oughs> กบกระลามมา <c oughs> เยี่ยมฉีดไป โอ้เข้าลูกตาต้องมีพละกําลังด้วยใส่หัวเลยดีระหว่างแรดกับยินแลบเล็ดเลยเจ้โกูเคใส่แร็ดไปเพิ่มพละกําลังในการต่อยฉีไปที่หัวไปโอ้โหโคตรหล่อเท่สุดๆเฮ้ยมาถึงก็แบบมีน้ํำให้วหว้เลยไหมนี่ไหว้เลยต้องอาภูมิอะไรไหมว้วยไป เจ็บเจ็บเจ็บอะไรฉลามขำอะไรเจ้าขำพวกอะไรนายนะเดี๋ยวจะกบอะไรทุกคนวันนี้ต่อยกําแพงนี่เรามีพลังกำลังสูงแล้วก็บินแล้บินไม่ได้ในวันนี้ไม่มีปีนี่วะไอ้โอ้สมองลืมเลือนโทษทีครับนี่มาต่อยมาต่อยมาต่อยตึ๊งตึ้งตึงตึงเข้าเส้นชัยไปเลยเรียบร้อยรอบนี้จะมีของปลดล็อกอะไรนี่อะไรเอ่ยคืออะไรวะมาดูดีกว่าทุกคนครับว่ายาอะไรเอ่ยมันคืออะไรนะฮะมลองฉีดดูเจ็บ นี่คืออะไรเอ้ยได้พลลังก,กำลังมาอ๋อ oh. oh. hey. อะไรเอ่ยคือน้องช้างนี่เองนะคะแปลนแปลนแล้วเราก็จะเอาเป็นขาชีตานะอันนี้คือจะมากลายพันธุ์ครั้งสุดท้ายนะฉลามเนะี่ยโอเคมาลองฉีดเลยเราจะแต่งให้เท่ที่สุดตองส่วนอกเอาเป็นนี่ดีกว่าเต่าแม่เต่าเท่ดีนะก็ดีนะเจ้าโกโอเคเราจะแต่งให้เท่ที่สุดฉีดไปนะฮะ เฮ้ยนายสามารถใส่หางจระเข้ด้วยได้หรือเปล่าได้ได้ได้ใส่ได้เอ่อจอระเข้โอเคตรงนี้ฉีดยาจระเข้ไปฉีดไปเลยดูซิเท่ไหมเฮ้ยเ้ย,ยมันเท่ที่สุดในโลกไปเลยและก็ตรงแขนทุกคนครับต้องมีปีนนะอะลองดูแขนเกบเคฉีดจิ๊บฉีดไป เฮ้ยนี่คือเป็นฮีโร่คนใหม่ของอเวนเจอร์เออบอกเลยว่าตัวเนี้ยโหดที่สุดแล้วเอาล่ะทุกคนมาเตียยวิ่งกันเลยนะฮะโอ้สามคนนี้คนกลางเท่สุดอ่ะบอกเลยนี่ว่ายน้ำได้ด้วยโอ้ยไปเลยว่ายน้ำไปแลดโดนตรงนี้สตันไปหนึ่งทีเออหลบทางนี้บินไอ้บินโอ้ยลืมตลอดลืมตลอดเลยว่าบินไม่ได้โอ้ยสมองนายเป็นอะไรเนี่ยปินบินโอเค ไปวิ่งต่อโอ้ออด้านล่างออด้านล่างเข้าเส้นชัยเอาด้านล่างมันไปไหนวะนะเออนน่นดีว่าแต่ด้านล่างมีเส้นชัยหรือเปล่านี่เอออาจจะมีนะโอเคทุกคนตอนนี้คือไม่มีของลับแล้วนะฮะเอาละ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะการทดลองมนุษย์กายพันธุ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อาไม่มีอะไรพูดแล้วแล้วจะกบไม่มีแล้วไม่มีแล้วฉันก็สาวินในไหนพูดปัโถพอแล,แล้วก็สำหรับนนะจะไปพูดแร่ชันทำไมเดียวแล้วสำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบหาบาทเท่านั้นไว้เจอก,กันหมในคลิปหน้านะไปแล้วบ๊ายบาย